ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีตอนเย็นๆมาแล้วพี่น้องมาแล้วผู้ใดที่รอคอย ติดตามแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วนะคะ สำหรับ วันนี้วันศุกร์เนาะหมู่วันพุธที่ผ่านมาเป็นไงพี่น้องเห็นบ่นี่
ครับผม วันพุธที่ผ่านมา เข้าตรงๆออก16ครับ
ออกยังไง โอ้ออก16
เนาะ ออก16
เผื่อว่าได้น้องไม้เนาะ
ครับผม ออก16ตรงๆนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะก็
ตัววิ่งก็ยังไม่หลุด
ครับผม เทควิ่งเนี่ยยังบ่ให้รถ เนาะ
ค่ะ นี่พี่น้องเห็นว่า16เต็มเต็มเลยนะแต่ เอาปังมากเลยพี่น้องนะ อันนี้เป็นของวันพุธที่ผ่านมานะคะ
เป็นวันที่ผ่านมาครับเป็นวันพุธที่ผ่านมาเนาะ สำหรับ วันนี้
วันนี้วันศุกร์
ที่11เด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วแนวทาง
ครับผม ลาวขาดปั้ด
ค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ตัวเลข มีเข้ามีหลุดแต่ว่าที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเลย เนาะ
สำหรับเลขวิ่งยังบ่หลุดแต่ว่าจับคู่ชุดหลุดแต่ว่าวันพุธที่ผ่านมาตรงๆพี่น้องนี่
ครับผม
อ่ะมาแล้วสำหรับแนวทางวันที่11
ครับผม ก็ ลาวขาดปั้ด เนาะลาวขาดปั้ด เย็นนี้ เอาไปพิจารณาได้พี่น้องด้วย FC ใครที่รออยู่เนาะ
เพื่อที่ว่ามาไปมาไป
ถ้าใครอยากได้เลขวิ่งครับผม
ค่ะ
ก็คือเพิ่นให้มาวิ่ง 3วิ่ง4
เลขวิ่งยังบ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเด้อ
ครับผม
นะคะ
วิ่ง3วิ่ง4
วิ่ง3กับ4
ครับผม
ยังไงเลย
สำหรับใครที่ชอบวิ่งเอาไปวิ่งได้เลยพี่น้อง วิ่ง3วิ่ง4เด้อ
แม่นมากนะคะสำหรับ
พากันได้เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะเขาตรงๆเลยเด้
วิ่งยังไม่หลุดจริงๆเลยพี่น้องเด้อ
เห็นแล้วก็พิจารณาดูพี่น้องเด้อคอมเมนต์บ่ครับคอมเมนต์เข้ามาให้มินเด้อว่าพากันเห็นบ่เนาะ คันมีการตอบรับดีก็สิลงให้
ค่ะ
คันบ่ตอบรับคันว่าบ่มักก็สิบ่ลง
เพราะว่าแนวทางลาวพัฒนาทางช่องกับบ่ได้เขาลงไปได้เนาะ
ถ้าว่าบ่มักบ่ชอบก็สิบ่ลงให้นะก็สิลงให้แต่เฉพาะซุมเขาเจ้า ในไลน์
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> เนาะ
เอา
แต่ว่าแต่ว่านี่ก็เอาลองเบิ่งพี่น้องเนาะ
เอาไปติดตามลองดู
ถ้าชอบก็ตาม
ค่ะ
เนาะ ก็เพิ่นจับคู่มาให้ครับงวดต่องวดนี้
ค่ะ
อาจสิหลายตัวจักหน่อยพี่น้อง เนาะก็หลายตัวจักหน่อยแต่ว่าเพิ่นจะ เน้นให้มาอยู่แม่นบ่
ค่ะ
ถ้าวิ่ง4เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ เพิ่นจับคู่ให้6 4
6 4ค่ะ
ครับผมถ้าติด4 6 4แล้วก็4 3อาจจะมาด้วยกันไหมวิ่ง3วิ่ง4เนาะ แล้วก็2 4แล้วก็1 2อันนี้เป็น มาแบบไหนไม่รู้เลยพี่น้องเนาะ แล้วก็1 5อาจจะเป็นตัวกันตัวรองกับบ่จัก เนาะมีเพิ่มเติมขึ้นมาถ้า0มาก็คือ05เนาะพี่น้อง แสดงว่าถ้า1มาก็คือ1 2 1 5ถ้า0มาก็05ก็เพิ่นเลยวิ่งมาให้4กับ3
ค่ะ
เนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นไหม ชัดเจนบ่
นะ ลาวพัฒนาแนวทางวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 ลาวขาดปั้ดพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดที่ติดตามอยู่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง นะ นานๆทีจะลงนะคะสำหรับแนวทางเย็นนี้มีเฮ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ
มีจันทร์ พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ บางวันก็อาจจะไม่ได้ลง
เพิ่นเน้นตัวใดก็เพิ่นเน้นมาบ่หรือว่าจังได
มีตัวเน้นได้พี่น้องเด้อนะ สำหรับแนวทางมื้อแรกนี้ประเด็นมาให้2หาง เดี๋ยวเอดมินจะขีดให้นะคะสำหรับ ตัวเน้น ย้ำอีกครั้งนะคะวิ่ง3กับ4ตัวเดียวยังไม่หลุดได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้มา3กับ4นะ6 4 4 3 2 4 1 2 1 5 0 5ปกติเพิ่นใหญ่มากแค่ประมาณ4หาง5หาง แต่ว่ามื้อนี้พิเศษว่าซั่นนี่เพิ่นว่า กัน กันพลาด05เพิ่มเติมเข้ามา
ถ้าศูนย์มา
ถ้าศูนย์สิมาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากศูนย์มา
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นศูนย์ดอกพี่น้องเพิ่นมีตัวเด่นอยู่แอดมินเจี๊ยบจะวงกลมให้นะคะ
อ่า อ่า อืม
สำหรับตัวเน้นนี่พี่น้องเห็นบ่
อืม
เพิ่นเน้นตัวใดพี่น้องบัดนี้เพิ่นเน้นตัวใด เน้น
อ่า
3กับ4อาจจะมานำกัน
อาจจะมาคู่กัน
ถ้ามาคู่กันก็จะเป็นชุดนี้พี่น้อง
อืม
อย่าลืมไปอย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อมันไปอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
อืม
มีเข้ามีหลุด บางทีก็ตัวกลับอยู่แต่ว่ารอบที่ผ่านมาวันพุธนี่ตรงๆเลยพี่น้องสำหรับ 16เพิ่นได้มาให้สองหางค่ะสำหรับ
ครับผม
เย็นนี้
จะเป็นมักส่วนตัวมากเนาะอาจจะชอบส่วนตัว
ส่วนตัว
อันนี้ก็บ่รู้เอื้อน เนาะ
มันให้มาจากไหนก็ลงจังซั่นแหละพี่น้อง
อืม
เอาฝากตอน FC แฟนช่องตอนค่ำๆแลงๆแล้วก็อีกชุดหนึ่งนี่
อ่า
เห็นบ่พี่น้องบ้านนี้ นะ24กับ43
อืม
อาจจะมาด้วยกัน บ่แน่นะพี่น้องเพื่อมันมานำกันคือเก่ากับศูนย์น่ะออกแล้วออกอีกอยู่
แต่ว่า แต่ว่าก็ เพื่อเป็นการบ่ประมาทเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ไปกลับด้วยเนาะไปกลับด้วยเพราะว่า
เอา ตัวร่องอะไรพี่น้องมันมาแปดตัวนี้ขีดเส้นใต้ไว้จักหน่อย
ถ้าศูนย์มาว่าศูนย์มาดีเนาะ
ค่ะ ศูนย์มา ดีเหลือเกิน
อย่าลืมไปกลับด้วยพี่น้องไปกลับด้วยเนาะ ฝากตอนมาพี่น้องแหละเนาะ
ค่ะ
สำหรับในห้างลาวขาดปั้ดเนาะ ก็ บางงวดจะมา ไวบางงวดจะมาช้า เนาะมาตอนใดก็ลงให้ตอนนั้นบางคนว่า
แล้วบางทีทางช่องก็อาจจะเดินทาง
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็เอามาลงมาให้แล้วพิจารณามือเอา
อ่า ครับผม
นะคะ
อยากให้มีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อใครที่ติดตาม ทางช่องก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนำกัน เนาะใครที่ชอบแนวทางต่างประเทศ เนาะก็
แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องฝากไว้นำคลิปนี้ล่ะสำหรับลับเกาหลี
อ่า
ลับเกาหลีนี่โอ้ถามหลายพี่น้อง
อืม
เย็นวันที่15ว่าต้องโทรมาถามให้พี่เจี๊ยบเย็นที่ 15ถ้าได้แล้วทางช่องจะลงให้
เออ อ่า
เย็นว่าเย็นก็อาจจะเป็นเช้าไปแล้วพี่น้อง
อ่า
เนาะค่ะเนาะเพราะว่าโอ้สายใหม่แล้วเนาะมาให้เนาะ
ครับผม แต่ที่แน่ๆเพิ่นก็ให้มา
ให้มาแล้ว
อ่าจำได้กันบ่พี่น้อง
แอดจะย้ำให้ในคลิปนี้ด้วย
เพิ่นให้มาแล้วล่ะ ก็ รูดศูนย์
ศูนย์
เนาะ
ถ้าบ่มักนำเพิ่นจับให้คือศูนย์
ครับผม ที่เพิ่นให้มากก็คือ 840 ครับผม
840 แอดมินเจมจะบ่ได้ยกเดี๋ยวจะไปสับสนกับแนวทางลาวพัฒนาฟังเอา
เพิ่นให้ 840
ค่ะ 840 ใครที่ถาม
แล้วก็เพิ่นก็จับคู่ให้มามีชุดรองอยู่ ก็มี 50
50
70
แล้วก็ 80
มีซ้ำนี่เนาะ แต่ว่าสามตัวก็คือ 840 อย่าลืมเอาไปตัดพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เนาะ สำหรับในทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย รับเกาหลีขาดปัด
ครับผม
ว่าฮือฮาหลาย เอานะ ยกอีกครั้งสำหรับแนวทางลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่น้องเอฟซี ใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ให้เฮงๆปัง
ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง
เพราะว่าจะได้เห็นลงให้ก็จะได้เห็นเลย
ค่ะ
บางคนออกไปแล้วได้เห็น
เพราะว่าบางทีเอาก็อาจจะมาเย็นๆ พุ้นเลยพี่น้อง
ครับผม
นะคะ บางทีก็อาจจะมา 19 นาฬิกาพุ้นสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ต้องใส่กระดิ่งอย่างเดียว
กระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่า
ค่ะ
มีการลงคลิปยามใดก็สิเห็นเลย เห็นทันเลยพี่น้อง
ค่ะ
ว่าเลขออกแล้วจะเห็น
ค่ะ
เนาะ เสียดายทุกคน เอา ตามนั้นแหละพี่น้อง ขอให้มีโชคมีหมานนำกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ